นี่เราอยู่กันที่ไหนคะ
วันนี้เราอยู่กันที่ตลาด Food Villa Ratchaphruek ค่ะ
อ๋อเรามาทำอะไรกันเราทำอะไรกัน
กิน
เปิดวาร์ปเมนูเด็ด ห้า ร้านสุดฟิน ไปเช็คอินความอร่อยกันที่ Food Villa Ratchaphruek อยากหาของอร่อยต้องมาที่นี่เลยค่ะ เพราะเป็นตลาดอาหารที่รวมร้านดังเยอะมาก ร้านแรกหวางฝูข้าวต้มปลา
สวัสดีครับผมคิวส์ครับ เจ้าของร้านหวังฝูฟู้ดวิลล่าสาขาสามเมนูเด็ดของเราจะมีข้าวต้มแห้งหมูทริโอบะหมี่หมูแดงข้าวขาหมูเบตง ข้าวหยกที่พลาดไม่ได้เลยก็คือข้าวต้มปลากระพงครับขายดีมาก แต่ละเมนูเนี่ยใช้น้ำซุปสูตรพิเศษของร้านนะครับ รสชาติเข้มข้นจากปลาทะเลแท้ๆชิมแล้วได้กลิ่นปลาทะเลขึ้นเลยครับ เราจะมีสาขาอยู่สามสาขานะครับ ในกรุงเทพนะครับ ตอนนี้ อันนี้เป็นสาขาที่สามนะครับ Food Villa Ratchaphruek ครับผมสามารถติดตามได้ทาง Facebook ข้าวต้มปลาหวังหมูฟู้ดวิลล่า
ต่อกันที่ร้านจินฟู่ อาหารจีนเสฉวนยูนาน รวม ห้า เมนูต้นตำรับได้ความเผ็ดร้อนชาสะใจ
จากร้านจินฟู่นะครับร้านอาหารจีนเสฉวนยูนานนะครับ เมนูที่แนะนำที่ลูกค้าสั่งกันเยอะนะครับ ก็จะมีตัวล่าจือจีตัวนี้จะเป็นไก่ผัดพริกแห้งเสฉวนนะครับ รวมถึงเมนูที่ยอดนิยมก็จะมีหมาโผโต้ฟูของที่ร้านเนี่ยจะเน้นที่ความหอม ของตัวพริกเสฉวน ส่วนที่ดีขายดีที่สุดในฟู้ดวิลล่าที่พลาดไม่ได้นะครับ ตั้งแต่มาอยู่นี่คือผัดมะเขือม่วงผัดเข้ากับพริกเสฉวนจนเข้าเนื้อ อันนี้เสิร์ฟแล้วรับรองว่าใครที่ไม่ชอบทานมะเขือม่วงเนี่ยรับรองติดใจแน่นอนนะครับเป็นตัวบะหมี่แห้งเสฉวนตัวนี้วัยรุ่นชอบแล้วรสจัดจ้านนิดนึงนะครับ ส่วนอีกหนึ่งรายการจะมีซุปซี่โครงกับซุปไก่ยูนาน จะเป็นไก่ยูนานซุปยาจีนนะครับ สำหรับร้านเรานะครับ เปิดอยู่ที่ฟู้ดวิลล่านะครับในล็อก ซี ศูนย์ หนึ่ง แปด นะครับสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะเชิญมาได้ หรือจะ search ทางไลน์ก็ได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี แอท จินฟูฟู้ดวิลล่านะครับ แล้วเจอกันครับ
และร้านนี้ jushi คอหมูย่าง หมักนุ่ม เนื้อชุ่มฉ่ำ สูตรพิเศษไม่เหมือนใคร
สวัสดีค่ะ jushi คอหมูย่างค่ะ เป็นคอหมูย่างเบทาโกแท้ค่ะ คอหมูแท้ที่มีไขมันแทรกก็มีความนุ่มจุยซี่ค่ะ เตาย่างของเราเนี่ยมีความพิเศษตรงที่มีไอน้ำพ่นออกมาค่ะ ในขณะที่ย่างทำให้เนื้อหมูยังชุ่มฉ่ำอยู่ค่ะ เมนู signature ของเรานะคะ เนื่องจากคำว่าจูอะค่ะ ในภาษาจีนแปลว่าหมู แล้วก็ชิในภาษาญี่ปุ่นก็คือเหมือนกับสิ่งที่เป็นคำคำเราก็จะเป็นซูชิหน้าคอหมูย่างค่ะทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดวาซาบินะคะแล้วก็จะมีข้าวมันคอหมูย่างคอหมูย่างน้ำตกที่เป็นข้าวมันด้วยค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ก็ติดต่อได้ทาง Facebook ไอ จี ค่ะ แล้วก็ TikTok ค่ะ รวมถึง ไลน์ Official ด้วยนะคะ ชื่อเดียวกันหมดเลยค่ะ jushi บี เค เค ค่ะ
และที่ขีดเส้นใต้ว่าต้องมาลองคือส้มโอหวานฉ่ำสดจากสวนอัมพวา ร้านชนกส้มโอขาวใหญ่
ร้านส้มโอขาวใหญ่ค่ะ มาจากอัมพวาสมุทรสงครามค่ะ เป็นสวนของเราเองนะคะ ส้มโอขาวใหญ่นะคะ จะอร่อยที่สุดในช่วงเดือนเมษาส้มโอจะมีรสชาติหวานค่ะ แล้วก็อมเปรี้ยวนิดเดียวค่ะ จะมีโปรโมชั่นค่ะ ซื้อสองกล่องแถมหนึ่งกล่องในราคากล่องละ แปดสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ ร้านส้มโอขาวใหญ่ชนกนะคะ อยู่ที่ฟู้ดวิลล่าราชพฤกษ์บล็อก เอ ศูนย์หกสี่ บายชนกค่ะ
และปิดท้ายกันที่ขนมหวานร้านพีพีโตเกียวค่ะ โตเกียวแป้งกรอบกรอบชิ้นใหญ่ไส้แน่น
สวัสดีค่ะ ชื่อหนิงนะคะ เป็นเจ้าของร้านโตเกียวพีพีนะคะ เรามีหลายไส้มากเลย ก็คือมีแบบขายเป็นตั้งแต่หมูสับไข่ หมูสับไส้กรอก มีเบคอนด้วยนะคะ ราคาชิ้นน่ะมันเริ่ม สิบห้า บาทและกล้วยนี่คือขายดีมาก เพราะว่าเราใช้กล้วยหอมทองนะคะ เมนูของทางร้านอะมีเพิ่มมาคือเป็นไข่ชีส อันเนี้ยกินแล้วมันจะรู้สึกว่านัวๆนิดนึง เพราะว่ามีชีสด้วย เราจะให้ไข่สองฟองนะคะ ฝากร้านด้วยนะคะ เข้ามาอุดหนุนกันได้ค่ะ ส่วนอาหารเนี่ยถ้าเกิดสั่งได้อะผ่าน ไลน์ แมน ได้นะคะ เพราะทางร้านทำ ไลน์ แมน แล้วชื่อโตเกียวพีพีเลยค่ะ อยู่ในฟู้ดวิลล่านะคะ ล็อก เอ สิบแปด นะคะ ถ้าเกิดจากด้านหน้าค่ะ เข้ามาจะผ่านซอยหลวงพ่อเจ๊จงมาแค่นิดเดียวเองค่ะ
ตามไปช็อปชิมเมนูละลานตาที่ Food Villa Ratchaphruek ร่วมของอร่อยกว่าร้อยร้านค้า พร้อมเสิร์ฟกิจกรรมความสุขตลอดทั้งเดือน หิวมื้อไหน เช้าสายบ่ายค่ำแท็กชวนเพื่อนวาร์ปไปอร่อยฟินที่ Food Villa Ratchaphruek กันนะคะ